มากิจกรรม Mark of the Wild วันที่ 3 นะครับ Face to Face มา Easy 2 move อ่ะ two move พอได้ โอเค ไม่ยาก ลับสมองลองปัญญากันนี่ มา Hard 5 move 5 move มั่วดูก่อน3 move เอตอนนี้ดีวะ นี่ไม่ได้นี่ เอ๊ะหรือว่าได้วะ3โอเคได้ ไม่ยากไม่ยาก Expert 6 move โอ้โหอะไรมันเยอะขนาดนี้วะเนี่ยลองดูก่อนดิ ไม่ได้เว้ย ไม่ได้ไม่ได้ ได้วะไม่ได้มั้ง หรือว่า อ้าวเกินนี่หว่า reset หรือว่าเราจะ move สีทองก่อนดีวะเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ เซตเลย แล้วเอาไว้ตรงนี้ล่ะ แล้วเกินนี่หว่า เอาสีทองออก เอามูฟไม่ได้นี่หว่า เฮ้ยอันนี้ยากว่ะ ใช้เวลาคิดก่อน เอาอันนี้ ลองไปมั่วๆก่อนแล้วกัน ไม่ได้เลยเว้ย เลข3มูฟ อ๋ออันนี้ออกไม่ได้ อ๋อไม่ได้ อันนี้ยากจังวะ เออได้แล้วที่เหลือตั้งมูฟมึงเนี่ยโอเค โอเคขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ Thank you for watching.